สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะพามารีวิว กล่อง Android นะครับ กล่อง Android นี้ในสั่งมาจาก Lazada นะครับตัวนี้ นี่นะอันนี้คือผมทดลองใช้มาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับอันนี้ นี่นะครับที่เขาให้มาในกล่องนะพอดีผมแกะแล้ว อันนี้ก็มาให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ จะมีคู่มือนะครับ เป็นคู่มือต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ประกอบไม่ยาก เป็นคู่มือ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ที่เขาให้มาเป็นแอปดูหนังอะไรนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ดูหรอกครับ เพราะว่าส่วนใหญ่จะดู YouTube มากกว่า นะครับ แต่ก็สามารถโหลดได้นะครับ เป็นแอปอันนี้นะครับ ทดลองใช้ฟรีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค ก็จะมีอันนี้ทางร้านให้มานะครับ คู่มือแอปดูหนังอะไรต่างๆ ซึ่งผมก็ไม่ได้โหลดใช้อะไรครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ดู แล้วในกล่องเขาก็จะให้มีเป็นเหมือนอะแดปเตอร์นะครับ สายชาร์จสายไม่ใช่สายชาร์จสิ สายเสียบ กล่องนะครับ สายไฟนะครับ เป็นแบบรุ่นอย่างนี้นะครับ ซึ่งข้างหลัง ก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นที่เสียบนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ไฟแล้วก็สาย ตัวนี้ก็จะเป็น HD สาย HDMI นะครับนี่สายแลนนะครับ อันนี้ USB นะครับ มี2ช่อง 3 ช่องกับตัวนี้นะครับ อันนี้คือผมเสียบไปแล้วนะครับ เป็นเมาส์ไวเลสนะครับ เมาส์ไร้สายนะครับ นี่จะเป็นเสา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน คล้ายๆกับ สายอีกแบบหนึ่งสายเสียบ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้ ส่วนปุ่มเล็กๆนี่เป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ เพื่อตั้งค่ากล่องใหม่นะครับ ส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็นเหมือนจอ LED นะครับ ตัวนี้เป็นจอ LED เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันจะติดครับ เป็นรุ่น TX6 นะครับ ลืมไปก็จะมีสาย HDMI ที่เขาให้มาด้วยนะครับ เป็นสายประมาณนี้ แต่ผมไม่ได้แกะหรอกเพราะว่า มันมีอยู่แล้ว มันมีตัวที่มากับทีวีก็เลยไม่ได้ใช้ นะครับ ที่เขาแถมให้มาในกล่อง ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ประมาณนี้แหละครับก็เท่าที่มี ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้เสียบกันดูเลยนะครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทนะครับที่เขาแถมให้มาในกล่อง รีโมทตัวนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าเนื่องจากว่ามันใช้ลำบากนิดนึง ใช้ส่วนใหญ่ผมใช้แต่เปิด เพิ่มลดเสียงเท่านั้น แต่ผม จะ ซื้อ เมาส์ไร้สายมาใช้อีกทีหนึ่งนะครับ เสียบตรงนี้ เดี๋ยวจะลองไปเทสดูนะครับว่าใช้ดีไหม โอเคครับไปกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่ผมต่อเสร็จ ต่อไว้แล้วนะครับ เป็นสายตรงนี้จะเป็นสาย HDMI นะครับ ซึ่งจะเสียบเข้ากับทีวีนะครับ ต่อเข้ากับทีวีหลังทีวี ตรงนี้ก็จะเป็นสาย ไฟที่เสียบเข้ากล่องนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัว เมาส์นะครับ เมาส์ไร้สายนะครับ ตัวนี้เมาส์ไวเลสนะครับ เดี๋ยวจะไปทดลองกันเลยนะครับ ทดสอบดูว่าจะเป็นยังไง ผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราตั้งค่าไปที่ HDMI 2 นะครับ พอดีผมเสียบไว้ อันนี้เป็นเมนูของทีวี ส่วนนี้ผมตั้งค่าไว้แล้วนะครับ อันนี้เขาออกมาแล้วนะครับ อันนี้คืออยู่ที่ เมนู อยู่ที่หน้า เป็นของแอปนะครับ ก็เป็นของกล่อง Android นะครับ ที่ผมตั้งค่าไว้แล้ว อันนี้ผมจะ แล้วทีนี้ ตอนแรกนะครับที่เข้ามามันก็จะเป็นแบบ เราต้องไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ ซึ่งจะมีตั้งค่าเกี่ยวกับ ต่างๆ ก็คือจะมี Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ที่เข้ามาตัวนี้นะครับ ซึ่งผมตั้งค่าเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ ของที่บ้านนะครับ นี่นะครับ จะมีบัญชีที่กรอกข้อมูลเกี่ยวกับ Google บัญชี Google ของเรานะครับ แล้วก็จะมีแอปต่างๆนะครับ ซึ่งเรามีลงไว้เยอะอยู่ครับ อันนี้จะเป็นแอปนะครับ แอปข้างหลังที่ผมลงไว้นะครับตัวนี้นี่ แต่ก็ใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นแค่ YouTube ธรรมดาเนี่ยนะครับ อันนี้คือไปโหลด มาเพิ่มพวกนี้นะครับ จะเป็นแอปนอกนะครับ อันนี้ที่เขาให้มาติดกับเครื่องไว้แล้วนะครับ แต่มันจะไม่มีภาษาไทยนะครับ เราต้องไปโหลดแอป YouTube จาก Play Store มานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะดูได้ปกติ นะภาพจะออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกดูเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เยอะแยะเลย ซึ่งใช้ง่ายครับ ไม่มี อะไร แค่เราต่อให้ถูกแล้วก็มันจะมี เดี๋ยวจะ ทดสอบดูนะครับ อันนี้เป็นอีกช่องหนึ่งของผมเอง <laughs> ลองทำนี่นะครับ ก็ดูได้ปกตินะครับไม่มีอะไร ก็เลื่อนดูได้นะครับช่องต่างๆเซตใช้ง่าย ดูได้หมด ใช้ดีครับตัวนี้ผมใช้มาเดือนกว่าแล้วก็ เพิ่งได้มาลองเทสให้ดู ก็ไม่มีปัญหาอะไร โอเคอันนี้กดออกจากเมาส์นะครับ ก็การตั้งค่าก็จะ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็เป็นบัญชีมีอะไรการตั้งค่าเข้าไปก็อันนี้ค่ากำหนดอุปกรณ์ต่างๆนะครับเหมือน โทรศัพท์เรามือถือเรานะครับเนี่ยตัวนี้จะมีวันที่ มีเวลาอะไรบอกเสียงนะครับ แจ้ง ที่เก็บข้อมูลต่างๆนี่นะครับ นี่บัญชีของเรา ก็ออกมาแล้วก็ไปที่หน้าโฮมนะครับ หน้าปกติของเราที่เราใช้นะอันนี้จะเป็นตัวล้างแอปนะครับที่เราใช้ ที่เราผ่านตัวนี้ โอเค ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ